ทดสอบทดสอบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่านะคะ มาดามตี๋วีซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ อยากจะเมาส์มอยค่ะหาเรื่องเมาส์มอยนะคะ แต่ว่าท่านใดที่เพิ่งเข้ามา ถ้าเกิดว่าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามตี๋วีซ่าด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่แบบสบายๆ อยากจะหาเพื่อนคุยค่ะ <laughs> เมาส์มอยเหงานะคะ ตามประสาของคนที่อยู่ไกลบ้าน บ้านไกล อยู่ต่างประเทศค่ะ คือแนะนำกันนิดนึงนะคะชื่อพี่ตี๋ค่ะ ก็เป็นสาวเหนือเป็นคนเจียงใหม่เจ้า คือในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการที่อยู่กับสามีนะคะ ฝรั่งเศส เรารู้จักกันมา แล้วก็อยู่ด้วยกันมา 10 ปีแล้วนะคะอุ้ยไวเชียวค่ะ อารัมภบทนิดนึงก็คือว่าเป็นคนเจียงใหม่นะเจ้า แล้วก็ออกเรือนนะคะ มาอยู่กับสามี ตอนนั้นเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย สามีก็ไปอยู่ที่เกาะช้างบ้านบางเบ้านะคะ คือนางก็เกษียณอายุแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปลองใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะช้างนะคะ แล้ววันหนึ่งนางก็มาเที่ยวที่เชียงใหม่ ซึ่งพี่ตี๋เนี่ยก็ตอนนั้นเป็น reception ค่ะ ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูประวัติก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่playlist about tea นะคะเราคร่าวๆก็แล้วกัน ก็คือนางก็มาเที่ยวที่เชียงใหม่เงี้ยค่ะ แล้วก็มาพักที่โรงแรมที่พี่ตี๋ทำงาน ซึ่งตอนนั้นก็เป็น reception เงี้ยค่ะ เอาจริงๆนะคะ คือพี่ตี๋ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีแฟนเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าสเปคจริงๆแล้วคือชอบแบบสายเอเชียค่ะ ถ้าเกิดว่าได้คนไทยก็ดี เพราะว่าคุยกันรู้เรื่องนะคะ แต่ว่ามันไม่มีอะค่ะ <laughs> ตอนที่ชีวิตเป็นโสดนี่ก็คือแบบก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครเอาเราเนาะ หรือว่าเราไม่ใช่สเปคของคนไทยอะ คือพี่ตี๋ค่อนข้างที่เป็นคนแรงนะคะ คนก็คงกลัวเงี้ยค่ะ ไม่รู้อันนี้คิดไปเองนะคะ เอาละ แล้วก็ตอนที่นางมาพักนะคะ นางก็ไม่ได้ติดต่อกับพี่ตี๋โดยตรง นางติดต่อกับผู้จัดการนะคะของพี่ตี๋ ได้ทำความรู้จักกันอะไรเงี้ย ก็นางก็ชวนมาอยู่ด้วยนะคะ ที่เกาะช้าง ก็เป็นไงเป็นกัน พี่ตี๋ก็ตัดสินใจมาอยู่นะคะ ออกเรือนนะคะ ละทิ้งครอบครัวที่เชียงใหม่ <laughs> ละทิ้งครอบครัวหมายถึงญาติพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะก็มาอยู่ที่เกาะช้าง ถ้าเกิดว่าใครคิดที่จะมีสายฝอนะคะพี่ตี๋คิดว่าเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆอะค่ะเพราะว่าวัฒนธรรมความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์การติดต่อสื่อสารภาษา เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าการที่เรามาอยู่กับใครสักคนนะคะการเรียนรู้วิถีชีวิตของแต่ ละฝ่ายเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะว่าลำพังอ่ะแค่การที่เราอยู่กับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นคน ชาติเดียวกันภาษาเดียวกันหรือต่างภาษามันเหมือนกับเป็นการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าตอนที่พี่ตี๋ไปอยู่ครั้งแรกเนี่ยคือแบบ เอ๊ะเขาจะมีวิถีชีวิตยังไงเขาจะมีความเป็นอยู่ยังไง มันเป็นการเริ่มต้นศึกษา ใหม่หมดเลยนะคะเป็นการปรับตัวสำหรับพี่ตี๋ตอนนั้นเนี่ยการปรับตัวรู้สึกว่ามันเหมือนกับเราไม่รู้อะไรเลยนะคะแล้วก็ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนนั้นพี่ตี๋ก็อายุ40 ปีนะคะตอนนี้อุ้ยแต่ละ10 ปีแล้วแน่นอนตอนนี้ก็คือ50นะคะ ใกล้จะย่าง51แล้วอู้แต่ละเวลามันรวดเร็วเหลือเกินนะคะประสบการณ์10 ปีของการที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็คือตอนที่ใหม่ๆครั้งแรกนะคะอย่างที่บอกก็คือว่าสเปคพี่ตี๋อ่ะไม่ใช่คนต่างชาติแถมไม่พอเป็นคนสูงวัยด้วยนะคะ คนสูงวัย มันเหมือนกับเรามี พ่ออีกคนหนึ่ง <laughs> ใหม่ๆอ่ะพี่ตี๋มีความรู้สึกว่าพี่ตี๋ไม่มีอิสระนะคะมันไม่มีอิสระเสรีเหนืออื่นใดเลยอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ตี๋จะเป็นคนที่แบบอยากทำอะไรก็ทำนะคะไม่แคร์ไม่สนโลกนะคะฉันอยากทำ ก็ ข้อเสียก็คือว่าพอเรา ตามใจตัวเองเนี่ยเวลาเราทำอะไรอ่ะเวลามีใครมาเตือนเราเราจะไม่ฟังนะคะเพราะว่า ไม่เป็นไรเลยนะคะแต่พอเราได้ลองทำอะไรเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราจะล้มเหลวมากกว่าประสบความสำเร็จหนึ่งก็คือเสียเวลานะคะเราต้องมาลองผิดลองถูกเองอะไรเงี้ยในฐานะที่เราเป็นคนเกิดปีมั่นวันกล้าอะไรเงี้ยมีความมั่นใจตัวเองสูงเกินไปนะคะ พอเวลาใครเตือนเราแล้วก็ ไม่ฟังทำให้เราล้มเหลวมากกว่าสำเร็จนะคะถ้าจะให้ดีนะคะลองเชื่อผู้ใหญ่ที่เขาเตือนเรานะคะว่าอย่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะทีนี้พอเวลาพี่ตี๋มาอยู่กับคุณสามีที่เขามี วัยวุฒิสูงกว่ามันทำให้เหมือนเราเป็นเด็ก <laughs> เวลาพี่ตี๋อยู่กับคุณสามีเนี่ยจนถึงวันนี้เหมือนเราเป็นเด็กเลยนะคะเขาจะเรียกว่าเบเบ้นะคะเบเบ้ก็คือแบบเด็กน้อยอะไรเงี้ยอุยแต่ละฟังดูน่ารักน่าเอ็นดูนะคะเวลาเขา จะทำอะไรเขาเตือนอะไรเงี้ย เขาก็จะบอกเหมือนที่พี่ตี๋ได้บอกไปนะคะมันเหมือนเราขาดอิสระเสรีนะคะแต่ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปพอเราลองเชื่อเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่า เวลาเราเชื่อผู้ใหญ่เนี่ยมันจะมีผลดีมากกว่าผลเสียแรกๆมันก็อึดอัดนะคะรู้สึกแบบ ทำไมอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแน่นอนนะคะพอเวลาพี่ตี๋มาอยู่กับคุณสามีเนี่ยอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะอยากจะทำอะไรที่เราอยากทำแน่นอนมันไม่ได้ 100% นะคะแต่ว่ามันมีผลดีมากกว่าผลเสียอยากได้ไปเที่ยวก็ได้เที่ยวนะคะที่ผ่านมาได้เที่ยวเยอะมากนะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นกำไรชีวิตได้เปิดโลกแต่ว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยเราก็เที่ยวตามสไตล์ของเขานะคะสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวสมมติว่าเวลาเรามาเที่ยวฝรั่งเศสพี่ตี๋ก็อยากจะไปแบบเที่ยวดิสนีย์แลนด์อยากไปเที่ยวแลนด์มาร์คที่แบบคนเที่ยวเยอะๆอะไรเงี้ยแต่คุณสามีไม่ชอบนะคะ <laughs> ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เลยนะคะ อย่างอยากไปหอไอเฟลอะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่อยากไปเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบเที่ยวแบบคนเยอะๆนะคะ เขาชอบเที่ยวแบบเงียบๆสบายๆ slow life อะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่ตี๋มีความรู้สึกว่า เวลาเราไปเที่ยวแบบที่คนไม่ค่อยเยอะๆมันเที่ยวสบายดีนะคะเรารู้สึกสบายไม่ต้องแบบไปแย่งกินไม่ต้องแย่งเที่ยวกับใคร มันก็สนุกไปอีกแบบแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ10 ปีที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าเราใจเย็นขึ้นนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็เราได้ประโยชน์อะไรมากมายหลายๆอย่างนะคะจากที่เราลองเชื่อ คนที่มีประสบการณ์มากกว่ามันก็เป็นสิ่งดีนะคะ แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่พี่ตี๋ไปเจอเพื่อนเขาก็บอกว่าแต่ละเธอมีผัวเฒ่าเนาะ <laughs> มีผัวเฒ่าก็คือมีสามีแก่ไงค่ะ เขาบอกว่าชีวิตก็คงจะน่าเบื่อนะคะมันไม่โลดโผนมันไม่มีอะไรตื่นเต้น แต่สำหรับพี่ตี๋พี่ตี๋คิดว่ามันเป็นสิ่งดีสำหรับพี่ตี๋นะคะเพราะว่ามันทำให้พี่ตี๋มีความช้าลงใจเย็นขึ้นมีเหตุมีผลมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นผลดีของพี่ตี๋ที่พี่ตี๋ได้รับนะคะจากการที่เรามีสามีสูงวัยอายุเราห่างกัน25ปีนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ตี๋อายุ50คุณสามีอายุ75ปีอายุเท่ากับคุณแม่พี่ตี๋เลยนะคะตอนแรกๆที่เราคบกันเนี่ยเราก็สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษนะคะแต่ทีนี้เขาก็เป็นคนฝรั่งเศสนะคะอยากจะให้เรา เรียนภาษาฝรั่งเศส ตอนนั้นก็รู้สึกแบบไม่ชอบอะนะคะ <laughs> ฉันไม่อยากเรียนนะคะ ยากจังเลย คนที่มีคู่ครองเป็นคนต่างชาติพี่ตี๋คิดว่าถ้าจะให้ดีนะคะ เรื่องภาษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ คุณจะสื่อสารกันด้วยภาษาอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยมันมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ คุยไม่รู้เรื่องอะเปิด Google Translate แล้วก็ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะสำหรับพี่ตี๋เนี่ยภาษามันเป็นปัจจัยสำคัญหลักเลยนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะอยู่ด้วยกัน เพราะว่าตอนแรกๆอ่ะเวลาเราคุยกันแล้วเวลามีปัญหาเนี่ยเขาก็บอกว่าเธอเขียนก็ได้อะไรเงี้ยฉันจะได้เข้าใจนะคะ ประสบการณ์มันก็ผ่านมาเรื่อยๆนะคะ มันมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร ฉัน ตั้งใจเรียนก็ได้นะคะ จนวันนี้ก็ รู้สึกว่าถ้าให้คะแนนตัวเองก็น่าจะประมาณ8/10นะคะ ในเรื่องของการสื่อสารภาษาค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้ภาษาฝรั่งเศสล้วนๆ คำไหนที่ไม่ได้ก็พยายามเปิด dictionary นะคะในการแปลแล้วก็พูด คือแรกๆเนี่ยเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเป็นปัญหาหลักของคู่พี่ตี๋เลยนะคะ ภาษาเนี่ยเป็นเรื่องหลัก ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือเดี๋ยวนี้เราก็จะรู้นะคะว่า เขาต้องการอะไรพี่ตี๋ต้องการอะไรค่ะ มันมีความสัมพันธ์ มันเป็นความผูกพันนะคะมากกว่า ตอนนี้นะคะมันเป็นความผูกพันก็คือโอ้ไปไหนด้วยกันตลอดอยู่ด้วยกันตลอด24ชั่วโมงนะคะตื่นเช้ามาแล้วก็ออกไปเดินเล่นนะคะออกไปเดินเล่นตอนกลางวันก็มาทานข้าวอ๋อคุณสามีชอบทำกับข้าวนะคะ ทำอาหารอร่อยค่ะทำอะไรมากินได้หมดทุกอย่างนะคะแล้วก็พี่ตี๋จะเป็นแผนกเก็บกวาดนะคะงานบ้าน ไม่ตกบกพร่องไม่ขาดตกบกพร่องค่ะบ้านสะอาดเรียบร้อยนะคะซักผ้าล้างจานเป็นหน้าที่พี่ตี๋นะคะหน้าที่แม่บ้านเลิศค่ะ ก็มีคนถามนะคะว่าอยู่ด้วยกันมาเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างหรือเปล่าก็มีนะคะแต่ว่ามีไม่มากปีหนึ่งก็ประมาณครั้งสองครั้งสำหรับคู่พี่ตี๋เนี่ยก็คือว่าแน่นอนเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็มีความเป็นชาตินิยมอะไรเงี้ยเขาต้องการที่จะให้เรากล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่าเงียบมีอะไรให้พูดมีปัญหาอะไร ให้อธิบายให้ชี้แจงอย่าเงียบนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆพี่ตี๋ว่าเรื่องนี้น่าคิดก็คืออันนี้พี่ตี๋รู้สึกนะคะก็คือว่า คือเหมือนเขาเป็นผู้นำอ่ะ เขาไม่อยากที่จะให้เรา เจ้ากี้เจ้าการนะคะไม่อยากให้เจ้ากี้เจ้าการว่าเธอทำนั่นสิเธอทำนั่นสินะคะ ไม่ชอบนะคะแต่ว่าให้เหมือนกับเป็นการนำเสนอดีกว่านะคะแต่ว่าห้ามสั่งห้ามบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาไม่ชอบนะคะเมื่อกี้พี่ตี๋จะพูดอะไรอ่ะไม่มีสคริปต์นะคะคิดอะไรก็ออกมาก็พูดนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังเข้ามาในเส้นทางสายฝอนะคะ ลองคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ หรือ ใครที่มีคู่ครองมาแล้วที่อยู่กับสามีที่เป็นชาวต่างชาติ ลองคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ให้ฟังบ้างก็ดีนะคะ เอาละค่ะ ไม่อยากจะให้คลิปนานนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจลองนำมาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวเผื่อคลิปต่อๆไปเราจะได้มาเม้าท์มอยกันต่อนะคะ อีกนิดนึงดีกว่าเรื่องนี้ก็คือการที่เราจะ ใช้ชีวิตคู่นะคะ ไม่ว่าจะคู่ของเราเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย ความรักเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเราสองคนนะคะ เพราะว่า 10 ปีที่พี่ตี๋ใช้ชีวิตอยู่กับคุณสามีมาเนี่ย อีกปัญหาหนึ่งที่พี่ตี๋เจอก็คือว่าเราอยู่กันแน่นอนเราอยู่กันสองคน แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องออกไปเจอผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณสามี เพื่อนของเราญาติพี่น้อง การเข้าสังคมนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องศึกษา เอาไว้ ในโอกาสต่อๆไปนะคะ เราค่อยมาคุยกันดีกว่า สำหรับ ช่องของพี่ตี๋นะคะ มาดามตี๋วีซ่าเนี่ย พี่ตี๋คิดว่าในครั้งต่อไปพี่ตี๋จะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ ว่าชีวิตพี่ตี๋เนี่ยมีเรื่องราวที่จะดำเนินไปอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าพี่ตี๋คิดว่าการแชร์ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันเป็นเหมือนการเรียนรู้นะคะ เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ ค่ะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ซึ่งในสิ้นปีนี้พี่ตี๋ก็จะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ แล้วก็อาจจะทำคลิปนั่นคลิปนี่นะคะ แล้วก็ค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ แน่นอนถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามตี๋วีซ่าด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไม่ปังไม่เป็นไรค่ะ แต่มีคนดูก็ดีใจแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้มาดามตี๋วีซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci à bientôt au revoir <laughs> ว่าไปค่ะ บาย